การ จะเสือกเรื่องของใครหรือจะสารแนเรื่องของใครนะคะ นะควรมีวุฒิภาวะ นะคะพี่เชียร์ก็อยากจะฝากบอกหลายๆคนนั่นแหละการที่เราจะเข้าไป ยุ่งวุ่นวายไปสารแนนี่แหละนะคะคำว่าชอบสาเนี่ยนะชอบแม่สาก็ได้ค่ะนะคะ จากเมื่อก่อนเคยเกลียดแต่ฉันก็ชอบอะไรประมาณนี้นะปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะหรือจะสารแนก็ได้นะคะชอบสารแนก็ได้นะความหมายของเอเชียสยามนะคะกำกวม <laughs> ความหมายแบบกำกวมนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> อย่าว่ากันนะคะใช่ไหมคะทุกคนค่ะ นะคุณเอื้อมพรสวัสดีนะคะคุณนารา นะคะ แหม ทำเป็นเล่นใหญ่จัดใหญ่ไฟกระพริบโอ้โห นะมันไม่ใช่ระดับชาตินะคะทุกคนค่ะมันก็ระดับประเทศนั่นแหละมันก็ระดับประเทศนั่นแหละนะคะมันเป็นระดับประเทศก็จริง แต่ต้องดูความรุนแรงด้วยใช่ไหมคะต้องดูความรุนแรงด้วยว่ามันมีความรุนแรงแค่ไหนโอ้คุณพี่คุณทองสวัสดีนะคะ จากที่ไม่ชอบก็ชอบใช่ไหมคะ ก็ หนูนิดขานะคะ น้องมิยา ทอแลล่ะคะอ๋อพี่ไม่ทอแลนะคะน้องมิยาค่ะพี่เอเชียไม่ชอบทอแลค่ะนะคะพี่เอเชียไปได้ในสถานที่ที่พี่เอเชีย ไปได้ไม่กี่ที่นะคะพี่เอเชียไม่ชอบแบบว่าไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปทอแลตรงนั้นตรงนี้นะคะนะพี่เอเชียไม่ชอบสาค่ะไม่ชอบสาค่ะ <laughs> ไม่ชอบสาละเด้ <laughs> คุณทองสุขค่ะ ใช่ไหมคะน้องหนูนิดค่ะ คือ เราเข้าใจแล้วไงคะเราเข้าใจแล้วนะ ถ้า คนเราเนี่ย ถ้าไม่มีความผิดจริงนะคะ ไม่ได้กระทำผิดจริงศาลท่านก็คงไม่ลงนะคะตั้งกี่ปีล่ะอ่ะสมมุตินะสมมุตินะคะ ก็เราก็ต้อง เคารพในการตัดสินของท่านผู้พิพากษาศาลใช่ไหมนั่นแหละนะคะถ้าไม่ผิดจริงนะคะก็คงไม่ลงพูดง่ายๆ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับความเจ็บปวดเจ็บช้ำ กับผู้ที่สูญเสียอะ มันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งนี้แล้วล่ะเอาว่าไป ใช่ไหมล่ะแมนบอคุณปรารถนาจ๋า อะไรมันจะยิ่งใหญ่เท่ากับ ผู้สูญเสียล่ะคะคุณมายุรีขาสวัสดีนะคะ นะ อันนี้คือ คิดถึงหลักความเป็นจริงนะ ถ้าคนในครอบครัวของคุณหรือว่าลูกคุณตายสักคนหนึ่งในบ้านเนี่ย นะ อะไรมันเจ็บกว่า อะไรมันเจ็บกว่ากัน นะคะ ความเจ็บปวดเนี่ยมันเจ็บปวดจนวันตายเลยนะ จะบอกไว้ให้นะคะ มันแตกต่างกัน เรามาคิดเห็นตรงนี้นี่แหละ หัวอกเขาหัวอกเราใจเขาใจเรานะคะ ไม่ใช่ว่าพี่เชียร์มาเข้าข้างแม่สงแม่สาแม่เสืออะไรนี่นะคะ ไม่ได้เข้าข้างหรอกนะคะ นะแต่ว่าเราออกมาอยู่ตรงกลางๆนะ แล้วเราก็เห็นสัจธรรมใช่ไหมคะพี่เล็กขาเราเห็นสัจธรรมเห็นความเป็นจริงนะคะ ว่าเฮ้ย นะไอการที่เขาสูญเสียลูกเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียอกเสียใจเขาก็โอ้โห ไม่เป็นผู้เป็นคนถ้าสมมุติว่า เป็นพี่เชียร์นะป่านนี้นะ ลูกกู ถูกคนฆ่าตายนะ ยังเด็กๆยังเล็กๆอยู่น่ะแล้วก็จับคนร้ายก็ไม่ได้นะเจ็บปวดรวดร้าวป่านนี้เอเชียฆ่าตัวตายแล้ว เอาอีหลี นะคะ จริงหลายๆคนนะคะหลายๆคนผู้ที่เป็นแม่ อาจจะรับไม่ได้เผลอๆนะคะโรคซึมเศร้าล่ะเป็นบ้าเป็นหลังเป็นบ้าเป็นบอหรือไม่ก็อาจจะฆ่าตัวตรงตัวตายก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะจริงไหมเพื่อน อยู่ดีๆลูกเราตัวเล็กๆอยู่ในอ้อมอกเราแท้ๆนะคะแล้วก็ มีคนเขาเรียกว่าอาจจะนะหรือไม่ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะมีคนพาไป ให้ตายอ่ะ คุณจะเจ็บปวดแค่ไหนล่ะถ้าไปเปรียบเทียบนะไปเปรียบเทียบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยังเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กนะคะเรื่องเล็กนะ ไม่ใช่ไม่ผิดเราไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด เราบอกแค่ว่านะคะเราบอกแค่ว่า อันไหนมันเจ็บช้ำกว่ากัน อันไหน มันยิ่งใหญ่กว่ากัน นะคะ แค่เรื่องแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องจิ๊บจิ๊บไม่ใช่เรื่องขี้ผงหรอกมันก็เป็นเรื่องของขบวนการกฎหมายนั่นแหละนะคะก็ว่ากันไปตามขบวนการ นะแต่ความเจ็บปวดนะอันไหนมันมากกว่ากันล่ะ การสูญเสียอันไหนมันมากกว่ากันล่ะ